สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อ นี่ก็พบพอกับสองความพี่น้องอยู่สวน สิมาปลูกอ่ะฮะสิมา สิมาไอสังวะเขาเอิญเนาะ เขาเอิญเอามาไอสังมา มาซักหญ้า ปลูกหญ้า อ๋อผู้บ่าว เก่งแท้ขึ้นผู้หน่วยว่า สูงๆหนึ่งก็ได้ เก่งเก่ง อ้าวอ้าวอ้าว ผู้บ่าวขี้อาย
จับ
<coughs> มาซับหญ้าพี่น้องเลย
ตอนนี้มีเป็นใจเท่าตัว ตอนนี้มีเป็นใจเท่าตัว
เบิ่งทางลง
แม่แล่นเขาปูนนี่แหละ
หมอฮอด
ไปมาเลย
แล้วก็
ฮะ
นางสมัยก่อน
ปูนนี่แหละ
นางสมัยก่อนเพื่อก็
แล่น
เซอ
มื้อนั้นเขาโกนนี่
เออ
มือจะก้อยมาจุดก่อนหา
เออ เขาเล่นเขาโก้นนั่นนี่ ต้นไม้นี่
เออของแล้วก็ตัวใหญ่สบักอะไรวะ
เออตัวน้อยบ่
ตัวน้อย
น้อยกระบากเลย
ผู้มัสลีฟาดไปใส่ไหมจ๊ะ
อืม มักถั่วมีมักถั่วปลูกใส่ ถั่วดินได้มีบ่
ผู้เด่นไปกันไหม
อันนี้เจ้าของสวน คิดว่าเอาออกเป็นในแล้วยังเป็นหมากอยู่
เนี่ย
มาสิแกะสวยนี่สลีนะ ซ้ำสิปลูกเนาะ อืมสลีข้าวเหนียว
กระป้าพระพระดิจังเลยนะ ฮะ ว่าห้องสนั่น
สลีข้าวเหนียว
มาดูพานะกระเทินป้า
มือได้ตาของนางได้
ถอก
กระป้ามัน
ตา
ในหยา
กุบดีนะ เอาโลด
ที่เรากระตุกเลยชูมาไหม
เอากระถุงเขาว่าเออ
ให้มันเลย
เอาเอาเอา
เรียกจอนเฮา
อืม เนี่ยมันเป็นหมู
โอ้
เป็นฟ้าเลย
โห
อืมตุลาก็เป็นเนาะ
เดินมาแล้วจ้ะ
เดินมามานั่งเบิ่งคือ
หายาก
โอ้เชิงไปเอ็ดหมู่มัน
ยาจัง เอ๊ะหรือเนาะเนาะก็แต่นั่งอยู่ละหม
ไม่จัก เดี๋ยวคือนั้นน่ะ ใช่สาม
ไหวแท้
ไอ้ทอนเธอจะได้นะ มันนึกมันนึกอีดอนนี้นะแม้นมาแหละเธอละโงละเงนะ
บอนสิปลูก
อันนี้ว่ะ
โนนขนาดเลย
เจอแล้วเราปีนหัวข้อนะ
สูง ที่ยังเขียดกับห้องแช่แช่อยู่
น้ำกินได้มันยากไหมบ่ เออมันยากหรือแก่บ่
น้ำไปพี่เลยแหละ เอาเป็นหน้าแบบนี้วางวางเสร็จตรงแล้วแบบนี้ก่อน ไปฝากไว้นั้น ไหวแทยายนะ
แต่ตัวมันซื้อซื้อปุ๋ยให้มัน
เต็มตู้พาจากมันบ่น้องขั้นตอนนี้แล้ว ซัก <laughs> อันตอนตะกี้นะซับเอาอันซับแล้วก็ เอาอันหนานะปอนลงเนาะ แล้วก็บ่ทันใจอันหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าแล้วก็ซักว่านี้นะ
ไลฟ์ยูทูบอยู่ปะนะ
อ้าวเฮ็ดได้ซะ เอาไปตามขั้นตอนนะเนาะ เฮ็ดกับแกะก็มี เฮ็ดกับแกะ บ้านเราเห็นน่ะบ่ได้กินได้เฮ็ดอันนี้นะ
ซื้อมาขายนี้บริษัทตลาดไป
อืม
วันนี้คือย่ามานัดว่ามัน
เฮ็ดอันนี้ก็กินเป็นนี่เฮ็ดกับแกะว่าซั่น บ้านเฮานะจักเฮ็ดอีสังเฮ็ดกับโกะ อ้าอ้าย
ลงมา
จะคือบ่นั่งหาอยู่ลุ่มพุ่น จะบ่เมื่อยบ่
เลยว่าเนี่ยนะ
<laughs>
เราอย่าให้เอฟเอฟเอ
คนงานก็หลายเด้
เอาไม้กันแล้วมาเกี่ยว
พี่น้องปลองปลายเอาก็เกะ
เอาไม้ต่ำต่ำ
อืม
โอ้ยแบบต่ำปอกโอ้ยแบบต่ำปอก
ผู้สาวน่ะไวเนาะ อืม แบบเขาเจ้าเคยนำเข้า มื้อนี้นะมานำหญ้า เสียงเขียดเนาะห้องแซ่ๆอยู่โอ้
มันไปเถอะบ่มันไปที่บ่มันเจอได้
พุ่นลงมา
กันว่ากันเมื่อกับเห็น มันเจอได้เนาะ เนาะ
อ้าตุลาฮอดพุ่นบ่เจ้านะ
ด่าเรา
ว่ามันเจอฮอดพุ่นเสย
เราอัน มาดูบ่บ่อีนี้ นี่โทรบ่ลูกชาย
อืม
ลูกชายโทรหาลูกหรือมั้ง โอ้เคย ว่าอีน้องปลาเป็น ยกหันยกหู
อืมมึงไหน
พิเศษใช่ไหมสู นี่นี่
ต้นนี้กะ
ไม่ได้เลยว่าไม่ใช่ เบอร์ใหม่ได้โทรศัพท์อัน
ขนาดเลย
พอซื้อกับขายได้เลยกับ อันอันนี้นะ โทรศัพท์ผู้บ่าวซื้อเฮอไอโก้
ป้าหันเด้ออะนะทงยางนะป้าหันมาสิเก็บดอกเห็ดนะ
ไอโก้อันเดย์ตัวพอซื้อเฮอแล้วขายได้ดี
ป้าอยู่พี่ก็มี
เมื่อนั้นกระทั่งห้องน้ำแต่ว่าเออ แต่นั่นเลยแต่มันเหนียวว่าพวกเอาสีมา
นี่ มาหลายเถอะเนาะ
ราคาอยู่ร้ายกับอัน เรียนทำไม ที่เพราะว่ามันตัวอยู่หน้าไม่ได้
อืม
เออมันเลย
สวนข้าเจ้านะ
ห้าสิบไม่ห้าสิบ
ให้ข้าเจ้านะ ไปธรรมดา
ว่า
กว้าง
ไอ้เขามาเขาก็ ว่าไปทาง
กว้างขนาดเลย เอา ยังลงไปพุ่นฮอด ขนาดเลย <laughs> ม่วนเมื่อย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง เราก็เลยเหตุให้ เสียงเขียดห้องสนั่นหวั่นไหว มันนำหญ้าเขาเจ้าปลูกหญ้า อ่า เขานะเขาเจ้าซื้อกินเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ปลูกเขา ปลูกแต่หญ้า อันนั้นก็สวนมันพี่น้องเอ้ยตึงนะ โพดเนาะ อันนี้ชีวิตชาว หัวชาวสวน อยู่ ดงอยู่ดอย มาเบิ่งแล้วกับบริใกล้กับเมืองนี่ละกับบริใกล้เนาะใกล้ๆเนาะ แต่ว่า เบิ่งแบบนี้คือใกล้ คือใกล้แต่ว่าไปอีหลีก็ใกล้ขนาดเลย เนาะ อย่างเราไปพูดหน่อไม้ก็มีพี่น้องหวายเอาบ่แม่นหวาย โอ้สิได้หาหน่อไม้เมื่อพร้อมนะนี่ แกงเนาะ นี่หน่อไม้ก็ สารก็มี หน่ออันนั้นก็มีโอ้โหนะนี่สารกับพวกนั้น หน่ออันนี้ จ้างเขาเจ้าวันหนึ่งหาสิบพันว่าซั่น เนาะ เฮานะ มาสวยซื่อๆดอกพี่น้องเลย เพราะว่า กูก็ เป็น หมู่คู่ร่วมงาน ขนาดเลย ตอนก่อนนะได้มาอันมาจุดให้นำเขาเจ้าแล้ว เสียง เสียงก็เอิ้นว่าเขียด อ่าเขียดตะโอดว่าซั่น แนมไปนะขาวๆนะน้ำ อืมเห็ดก็ได้ เห็ดอันนี้นะเขาเจ้ากิน บ้านเฮานะบ่ได้กินเห็ดอัน จ้าผู้แสผู้สาว อ้าผู้แห้ง ต้นอีหยังก็อันนี้นะ อันนี้นะ ต้นต้นหยังก็อันนี้นะ กินเป็นเลยเนาะ เป็นเหรอ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ ภูอยู่ผาพี่น้องเลย ขนาด เฮา มาสัมผัสถือเดียวเฮาก็ยังหูเลยว่าแบบ มันมันจับอกจับใจนะพี่น้อง แบบธรรมชาติสุดๆหาเบิ่งยากแบบนี้เนาะ บ้านเฮานี่บ่มีเดี๋ยวนี้มีแต่แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะอันนี้เนาะเขาเจ้าซักไป อันปลูกข้าวก็เฮ็ดแบบนี้เนาะซักเอา สบายกระโดด มีแต่ผู้สาว ไวเด้อเด้ผู้สาวก็ได้ ซักแวบแวบใส่ โหบ่ขั้นตอนแรกตอนทำอิฐกูอำถามเขาเจ้า ปลูกแบบใดอันระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรบ่ <laughs> เขาเจ้าหัวกวน บ่ฮู้เนาะว่าเขาเจ้าเอาระยะห่างส่ำใดบ่แล้วเพราะว่าเอาประมาณคืบสองคืบเท่านั้น หรือว่าศอกหนึ่งว่าซั่นเนาะ แบบเดียวกับปลูกเขาเลย อืม เขาเจ้าเคยเนาะ ผู้ป่อนตั้งตัวแต่ป่อนอย่างเดียว ไว้เด้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าสิปลูกอันนี้ว่าซั่นกระยังเขาเจ้าก็บ่ได้ถือสั้นเขาเจ้าถือกระยังมาในแห่งครบสุด ละเอียด
ไม่ได้เลยมันไม่นึกแล้ว
แข่งกันบ่ ไว้ปอนแวบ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 ใส่ ผู้เฒ่ายังอยู่พุ่น ผู้สาวฮอดพี่แล้วแป๊บเดียว
แม่มาส่งไก่ให้เลี้ยงมาเช้านี่จะห้าเดียวเลยจะเช้านะ
เนาะ
เหรอ กระทิมไหมหรอกมุกเพิ่งทุกคน เมื่อเมื่อได้ปะ เมื่อที่สองค่ะ ที่สองโมงยังอีหยออีหยออยู่ เขาคนเดือดคือมาเดือด คนอยู่ในสมัยนี้เนาะ เอ๊ะเขาตายบ่มีอีก ตัวเนี้ยมันเกิดแล้ว แต่ว่าคนเยอะไป
เสื้อกระปุกของเกาะอยู่ใส่เนาะ
จะป้านิสัย ผู้กป้าตะลุมผู้ผู้ก้อยชื่อ
ซักซักบ่ทันเนาะ
มุดเอาก็ได้ ผู้ชักก็ได้มี
อืม ซักนี่ซักน้ำบ่ทันแล้ว
ไปนะแม่เจ้าไปหาใหม่มา ทั้งทั้งซักกับทั้ง
ทั้งซักทั้งป้อนโนดบ่
ไล่สด ฮะ
ทั้งซักทั้งป้อนโนดบ่มันจังไวบ่
เออ
สบายเนาะ สบายอุรา วัยรุ่นสอย่าง
แต่เบิ่งในร้านเจ้าหอดคุณเลย
เออมันไปผู้เดียวมาไหน
เออ บ้านน้าสีข้าวอ่านโอ้ยเมื่อไร
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว
ลูกอีสามคนนี้แต่ว่าจะสี่คนเอ้ยตั้งคือมึงได้แบบนี้
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครูอัมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ถ้าว่าขาดตกบกพร่องตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
เออ นอนนั่ง
เว้าบ่ชัดบ่เจนหรือว่าเว้าบ่ชัดแจ้งอันใดก็ คอมเมนต์มาได้เนาะติชมกันได้เพราะว่า มื้อนี้ก็
นั้นเออ
มาเฮ็ดช่วยเขาเจ้าเฮาก็มีเวลาก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
เช้าลูกเจ็ดแปดคน
ก็เลยเฮ็ดให้ เฮา ถ่ายทำมันบ่ละเอียดปานใดเนาะ ก็เกรงๆใจเขาเจ้า <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
เจ้าไปแบบนี้อีก